ก็คงต้องรับเต็มตัวว่ารักเธอเต็มเป่าต้องยกหัวใจเราให้เธอไปทั้งใจเจอคนอย่างนี้ลองปล่อยไปเซ จะบ้าหรือไง ต่อให้ชนะใครมาก็แพ้หัวใจ
สอง
ฮะ
พ่อถามหน่อยดิเมื่อวานที่เองเอาต้มยำไปส่ง ให้ลูกค้า
อ่ะฮะ
แล้ว แล้วบ้านนี้เขาเคยสั่งไหม
ไม่เคย
ไม่เคยสั่งเพิ่งย้ายมาอยู่ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วพอสองเดินไปส่งอ่ะแล้วลูกค้าเขาเป็นยังไงบ้าง
เขางงว่าให้หม้อไฟมาทำไมสองก็เลยบอกเขาว่า ไอ้นี่ร้านเราแถมหม้อไฟแล้วจะมาเก็บพรุ่งนี้
เหรอ
นะฮะ
อ่าแล้วไอ้น้ำอ่ะ
น้ำเขาก็งงเหมือนกันว่าจะให้น้ำทำไมสองก็เลยบอกว่า มีโปรโมชั่นซื้อข้าวแถมน้ำ
เหรอ แล้วลูกค้าเขาว่าไงบ้าง
เขาเขาก็ แบบ งงๆอยู่แล้วเขาก็ให้ทิปมา
เหรอ
ฮะ
หวานเจี๊ยบเลยเด้
โคตรเท่